โอ้ลมแฮง
ลมแฮง
Yeah, it was raining.
Really?
ได้สบายดีสบายด
สบายดี
ตอนนี้ โอ้ มื้อนี้พาอ้ายอุ่นมาสลายทรัพย์ก่อน
มื้อนี้แม่บ้านมีเวลาเนาะมื้อแลงวันอาทิตย์แล้วมื้อนี้ก็ได้
ผู้ออกบ้านตั้งแต่เช้าฮอดค่ำเนาะเฮาเนาะ
เออเลื่อยหลายบ่อนเลย
เอาสิพามาเบิ่งบ่อนช้อปปิ้งอยู่อเมริกาเนาะเป็นแนวใดเนาะ
อันนี้มันฮ้าน Kohl's
แม่นแล
ฮ้าน้
วร้านขายเสื้อผ้าเครื่องสำอาง
ฮ้าน แม่นละแม่นละ
เครื่องทานหญิงทานชาย
บ่บ่แม่นฮ้านใหญ่สำหรับบ่ต้องไปเลาะหลายนะหม้องเดียวเสื้อผ้าหญิงชายเด็กน้อย
แม่นแล้ว
เบิ่ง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 นี่เบิ่งป้ายนี่ เบิ่งป้ายนี่ นี่นี่นี่เห็นบ่นี่
อันนี้แม่นอันน่ะลดราคาแล้วมาเอาออกอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
หม้อง clearance rack ใด
แม่นแล้ว
บ่แม่นทั่วๆไป
ป้ายแดง ป้ายแดง
อ่าหม้องป้ายแดงเอาไปเบิ่งป้ายแดง
อะ
เบิ่งเบิ่งป้ายแดงผู้หญิงผู้ชายเอาเบิ่งเบิ่งใกล้กันไหมของผู้ชายกันแหมผู้ชายอาจสิยกตัวอย่าง
เออ
ยกตัวอย่างสิจังซี่ว่ามัน clearance ที่
เอาออกอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะเราสิยกตัวอย่างว่าคือเสื้อเนาะเสื้อยืดซะไปนี่
เอ่อคือ ยกตัวอย่าง เออราคาเท่าใด
นี่เสื้อยืดราคาสิบสี่ดอล
เอาออก
เอาออกอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เหลือเจ็ดดอล
เหลือเจ็ดดอล
เสื้อตัวนี้เหลือเหลือเจ็ดดอลซาวเซนต์อ่ะจะเอามาอีกสมมุติอีกตัวหนึ่ง
หมดอีกตัวหนึ่ง
เออ
สมมุติตัวนี้เนาะเสื้อยืดนี่เนาะตัวหนึ่งห้าดอลหกสิบก็สิเหลือสองดอลห้าสิบสองดอลสามสิบ
เออ ราคาแท้สิบสี่ดอลแต่ว่ามันเซล
แม่นแล้ว แม่นแล้วบางอันก็เซลหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเอาออกอีกห้าสิบ
อืมอ่าเอาเอามานั่นละไป
อืม
อืม
ง่ายๆง่ายๆ
ง่ายๆอ่ะห้อยไว้ก็อยากคืนโอ้เพิ่นลืมเพิ่นเพิ่นบ่ได้เบิ่งแข้งเพิ่นลืมเอาแล้วนี่นะไปย่างไปย่างเบิ่งเอ
ลืมไปเบิ่งเครื่องผู้หญิงไป
อย่างเลาะๆเบิ่งพาย่างเลาะเบิ่งฮ้าน
อันนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้าผู้ชายเนาะ
โซนของผู้ชาย
มีหลายยี่ห้อเด้
clearance เสื้ออ่าไปไปเบิ่งเกิบพู้นอันนี้แบบสุดแวดสุดแวดอยู่ฝั่งนี้ เกิบฟากนี้ฟากซ้ายนี่เบิ่งเกิบผู้หญิง
รู้สึกว่าเขาเจ้าจัดร้านใหม่
อืมเกิบผู้หญิงอันนี้
โอ้
เบิ่งเกิบผู้หญิงก็
ไหนป้ายเกิบผู้
ก็เอาออกอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์เด้อไปเบิ่งเกิบไปคือว่าหญิงอยากได้เกิบ
โอ้ยอยากมักเกิบอันนี้น่ะมักเว้ย
ราคาเต็ม
เบสเป็นเกิบผู้หญิง แยกเกิบจ้ะแยกเกิบ
เนี่ยเกิดที่มองป้ายแดงๆเคลียร์
พู้นข้างหลัง
โอ้โหเต็มเต็มตอนนี้
มาทางนี้มามามา
อ่าไม่แต่เกดงามๆใครอยากได้มาเลือกเอาเลย
เอ้าเบิดแล้ว
อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง
โอ้มากองอยู่ที่เนาะ
ทรายนี่น้อยมีแต่ทรายใหญ่เด้อเนี่ยส่วนหลาย
ไซส์เนี่ยไซส์เจ็ดเขาเจ้าจะเอาเครื่องยามหนาวมาเซล
ขายเครื่องอันยามหนาวออก
แม่เขาเอาเครื่องยามหนาวออกคือประเภทเกิบบูตนั่นนี่เนาะ
เออ
เพราะเรา อากาศร้อนแล้วบางเทื่อเราก็ได้ของดีราคาถูกเนาะเรามาซอกเอาอยู่แถวนี้เวลาคนมาซื้อเขาเจ้าก็สิแบบว่า อั่น เบิ่งแล้วเอาผสมใส่กันหั้นนะ
เฮ็ดแล้วปนกัน
หั้นเด้ปนกัน
งามนะเกี่ยวนะ
บ่ได้แพงเดะนี่แต่มันบ่มีเบอร์นี่นี่มักเกิบนี่น่ะบ่เห็นหมู่มันอยู่ไส
ปนกันละปนกันไปเบิดละ
นั่นแหละของดีนะนี่นะของเกิบเขาเจ้าสิมาปนกัน
ย่างเลาะหาน
อายอันนี้จะเป็นเบิ่งเบิ่งเบิ่งขวามือทางนี้จะเป็นโซนครัวเรือน
อ่าเป็นหม้อเบิ่งสุดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าร้อยแปดสิบสุดนี้
นี่ไง
ก็ตกใส่น้ำตาลใส่เกลือว่ะ
Yeah yeah
<laughs> ไปย่างต่อครับ
น่ากลัว
จอเป็นเฮือนครัวแถวนี้โซนโซนเฮือนครัว
อยากได้หม้อหุงข้าวนี่นี่นี่สิพามาเบิ่งอันอันน่ะใกล้สิฮอดเทศกาลบุญเก็บไข่อยู่นี่เขาฮ้อง Easter Day
Easter Sunday
อืมโอ้ยอยากได้ไปใส่หน้าบ้านเลยเนาะบุญบุญเก็บไข่เขาเจ้าก็สิเอาอันประเภทอันน่ะไข่ออกมา
เบิ่ง เครื่องใช้เครื่องสอยตามบ้านนี่เป็นเครื่องเอาไปเอ้เบิดเด้เอ้ตามบ้าน
โอ้ขี้ฝุ่นอืม
ไปคอลเลกญี่ปุ่น
งามเนาะ แต่ก็งามเด้นี่
เอองาม
โอ้เขาเจ้าจัดร้านใหม่
เทียนหอมเนาะ
อืมหอมหอมหอมเทียนหอม
เทียน เทียนหอม
อืมหอมหอมแต่บ่สู้ร้านที่เราไปซื้อ
นั่นแหละ
อาหอมโดนโอ้เทียนเล่มบาท โอ้ยน่าฮักเว้ยอืมอันนี้ก็เป็นเทียน
อันนี้เป็นโซนเครื่องใช้ของสอยอยู่เบื้องขวามือห้องน้ำใส่ห้องน้ำ
โอ้ผู้ใดสิเดินทาง
เบิ่งไผมักเดินทางกระเป๋ากระเป๋าเดินทางนี่เอาไปเบิ่งดูบางเทื่ออันมีอันน่ะ
โอ้นี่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 
ผ้า
ใส่ในบ้าน
ที่ใส่ในบ้าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ additional
อุ้ยมันไผเอาหมอนนี้มาขาย
เบิ่งดู
บน บนนอนนี่ได้นี่
บ่อนนอนอันน่ะหมาหมา
บนนอนหมา
อยู่ดีกินดีขนาดหมาบ้านนี้
โอ้เครื่องของหมาจะลดราคา
ใช่
อืมโอ้ถูกนี่นี่เป็นเซลเอาออกอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วนี่นี่นี่เห็นบ่เห็นก้อยพุ่นนั่นแหละทั้งรูปกายไปแล้วสีผ้าสีผ้าเออก็สีผ้าเท่าไหร่
แล้วสี่ดอล
ก็เหลือสิบสองดอล
เอองามเด้นี่
ปืนใหญ่โพดเด้นี่
ดูสิอืมใส่เรือนครัวเนาะ
เพิ่นปล่อยยาวได้นี่เอายังมีอีกได้นี่
โอ้งามเลยมันเรียกได้ไปใส่ห้องน้ำ
ห้องน้ำวะ
Yes.
เออเอาจากอันหนึ่งก็ได้อันหนึ่งพอป่ะ
Yeah. งามๆเลย
โอเคทางนี้ทางในดิคือกันบ่อันนี้คือกัน
Yeah นี่คือกันเลย Yeah สิบสองดอล
อันนี้คือกันบ่
Yeah ลายเดียวกัน
เบิ่งกสิกอไว้คืนเบิ่งอ่ะจับจับนี่ให้นะ
เขาสิบ่ได้ไปเอาล้อ
ก็เอาไว้คืน
นั่นแหละนี่ลดราคาออกอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ราคาสิบสี่ดอล onsale เนาะ
นั่นแล้วราคาเต็มแพงเด้
มักสีนี้นะบ่
นี่แหละฟ้า
โอเค
ราคาเต็มมันเท่าไหร่
ราคาเต็มวะ
อู้ราคาเจ็ดสิบดอลนี่เด้
เหลือสิบอันนี้รุ่นน้อยเบิ่งรุ่นน้อยบ่
รุ่นน้อยเท่าไหร่
อะไรนี่นี่นี่
โอ้ สิบเอ็ด ดอลเอาตัวน้อยซะไป ได้สองผืนพุ่น สิบเอ็ดก็เหลือห้าสมมุติว่าเราซื้ออันนี้อันหนึ่งเราได้อันน้อยสองอัน
ด้านเดียว หรือว่ามัก
compare ราคา
เออเออท่อแขนแต่ว่าแต่ตัวนี้ผืนใหญ่บาทเดียวแล้วได้ มักผืนยาวบาทเดียวแล้วบ่
อืม
เอาผืนยาวบาทเดียวแล้วไปซะนะเอาให้เบิ่ง
อืม
มักผืนใหญ่แบบแบบสุดแล้วนี่นะโอ้ยน้อยโพดเลยนะ
พอเอาเนาะเนาะ
เออ
เอาเอานี่แหละ
ตัวนี้บาทยาวบาทเดียวแล้ว
โอ้ยวันนี้อยากได้ผ้าห่ม baby
เอาบ่มีเบบี้ซะไปหยัง
โอ้ซื้อไปลาว
อ่าเลาะไปต่อเฮาเลาะไปเรื่อยๆ
โอ้ นี่มาเครื่องยี่ห้อนี้เด้
เครื่องยี่ห้อนี้
Yes
ส่งจีนที่นี่โตละสามสิบหกเก้าสิบเก้าแล้วเป็นสามสิบเจ็ดดอลลาร์
Skinny jeans
สามสิบเจ็ดดอลลาร์
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้
โอเคโซนนี้เป็นโซนของโซนของผู้หญิงที่มีอายุอ่าบ่แม่นวัยรุ่นนะโซนตัวนี้
ผู้หญิงมีอายุหวะ
อายุหลายแค่โซนผู้หญิงแบบว่าวัยรุ่นแน่ก็อีกโซนหนึ่งเมื่อละติใจส่ง
มาแล้ว
เออ
อ่าส่งเอวสูง
ส่งส่งเด็บส่งแหมมีคนดูดผมเองทำความสะอาดพร้อม
ส่งขาเด็ก เท่าไหร่นี่
สามสิบเจ็ดดอล
โอ้ถ้ามันเซลกันซะไปบ่บ่เราต้องไปซื้ออยู่ห้างประจำ
อ่าไปห้างประจำไปพับไว้ไปต่อ
นี่นี่นี่สิ่งที่สำคัญของการมาช้อปปิ้งแบบสิ่งที่มันม่วนก็คือเราไปซื้อของเซลนะ มันม่วนนะ ของดีราคาถูกหั้นนะ มันม่วนมันม่วน
มันม่วนอืม
แม่นแล้ว
จำพวกเห็นบ่นี่เห็นบ่พวกอายุพวกมีอายุหลายนะ
เท่าใดอายุหลายหั้นเท่าใดเว้ามาเบิ่งอายุเท่าใด
เออ ระหว่างเบิ่งนี่นี่เบิ่งเอานี่เบิ่งตัวอย่างนี่
ไส
นี่นี่นี่ตัวหุ่นนี่
ตัวหุ่นหวะ
อ่า
อาก็สิระหว่างสี่สิบอัป
อ่าย่างต่อ เออสี่สิบอัพเออ
เว้าแล้วว่าผู้หญิงมีอายุ
อายุหลายตัวเลขหลาย
เท่าใดเท่าใดหลาย
สี่สิบอัพ
เมียเจ้าอายุเท่าใด
สี่สิบอัพ
<laughs> นี่สี่สิบ up ต้องใส่ชุดแนวนี้
นี่งามเนาะ
Yes นี่นี่มักเด้นี่
เออ
นี่มักกระโปรงนี่ มันอยู่ไสวะเทื่อแล้วนี่มามันเซลบ่ได้เอา
อ้าวถ้ามันเสียซั่นเห็นบ่นี่เบิ่งเบิ่งผู้หญิงที่เขาเจ้าลุเลาะรุ่นนี้เบิ่งนั่นตัวอย่าง
up วะ
<laughs> เออ
เออ นี
อ่าย่างเลาะสิพา
่
เอฟ ซี ย่างเลาะ
โอ้ ส่งขาสั้น
อันนี้ อันนี้รุ่นเด็กน้อยผู้ชาย
แล้ว
เห็นบ่ฝั่งนี้เด็กน้อยผู้ชาย โอ้โหฝั่งนี้เห็นบ่
โอ้ อันนี้เครื่องคนอุดมสมบูรณ์
ก็มีโซนของก็จะต่างหากเลย
แม่นแล้ว อันนี้เป็นเครื่องโซนของคนอุดมสมบูรณ์เนาะ
แม่นแล้ว
โอ้ งามเลยเสื้อนี้เนาะ อันนี้ อันนี้แม่นอันน่ะ สมบูรณ์แท้สมบูรณ์ว่านะ รุ่นนี้สมบูรณ์แบบปานกลางอยู่พี่นี่นี่มีสมบูรณ์แบบปานกลาง
แม่นๆ
อีนายนี่ อีนายนี่ นี่ อีนายนี่สมบูรณ์แบบปานกลาง
นี่ดิ <laughs> ว้าวเครื่องบัดนี้เครื่อง workout นี่หม้อ exercise นี่นะ
แม่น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 
โซนตัวนี้ บัดนี้โซนฝั่งเบื้องซ้ายฝั่งโซนเบื้องซ้าย
เอ่อ เครื่องเด็กน้อยวัยรุ่นผู้ชายรุ่นอันน่ะสิบแปดปีลงมา
แม่นแล้ว
โอ้
สิบปี รุ่นสิบเอ็ด สิบสองปีเนาะ
แม่นแหละสิบสองหาสิบห้า
เออ
อันนี้เป็นเครื่องเด็กน้อยผู้หญิง
อีกฝั่งนี้ วันนี้อีกฝั่งเบื้องขวาบัดนี้เด็กน้อยผู้หญิงบัดนี้รุ่นสิบกว่าปี
แม่นแล้ว แล้วก็เครื่องอันน่ะ เครื่องของ baby นะ
เบบี้ลงไปอีกหน่อยหนึ่ง
พูดเนาะเครื่อง baby เนาะ
เอาแล้ว อ่านลงไป
ไปไว้สิพาไปเบิ่งของ baby
อืม
มันอยู่นอกบ้าน
โอ้เจ้าความมีลูกหลานเห็นไหม
อยู่บ้านนี่สะออนเครื่องอัน เขาเจ้ามันยังมีลดราคาเลย
นั่นแล้ว
เห็นบ่นี่นี่คือเครื่องของเด็กน้อยเนาะ อู้เครื่องเด็กน้อยก็แพงอยู่เดะนี่
แต่ว่าตอนนี้มันเซลเด้
สิบสองดอลลาร์ออกอีกครึ่งหนึ่ง
เหลือหกดอล
แยกเครื่องเซล
เออ
เพราะว่าอั่นอยู่บ้านนี่คันแม่นอากาศเริ่มร้อน เขาเจ้าสิเอาเครื่องยามหนาวมาลดราคา คันฮอดยามยามร้อนเอาเครื่องยามหนาวมาลด ฮอดยามหนาวเอาเครื่องยามร้อนมาลด
อืม
ตามสิพามาเบิ่งเครื่อง เครื่อง baby
นี่เครื่องเด็กน้อยเป็นน่าฮักน่าฮัก
อู้มายามใดก็มาเลาะแต่แถวนี้เว้ย
เบิ่งกระโปรง
โอ้เป็นตาซังแท้ น่ะ อันนี้มัน newborn เกิดใหม่เลยนี่ ของ baby เกิดใหม่ โอ้ย อยากได้ให้หลานเด้นี่สามเดือน โอ้ย แต่สั่งเด้
ລາຄາໂຫລາຄາເລີ່ມເລີ່ມສິບສີ່ດອນ
ตัวนี้ยี่สิบสี่ดอล
ເອີບອກລາຄາ ເລີ່ມ ສິບ สี่
สิบสี่ห้าสามสิบสี่
ຫາ ສາມສິບສີ່ ສ່ຳເຄື່ອງຜູ້ໃຫຍ່ເນາະ
อืม แพงกว่าของผู้ใหญ่ แพงก็อย่าสู้ตาย โอ้ยตาฮักเด้
นั่นแหละ
อันนี้ก็อยากได้
<laughs> แต่แพงเนาะ
เพราะว่ามันเหมาะสำหรับอากาศบ้านเราเด้ อันนี้มันมันมาใหม่ เพราะว่าอากาศร้อน ทิงๆโอ้ย
นะ
อยากได้ อยากได้
อืมเอาหลานมาเลี้ยงโลด
แม่นเนาะ
อืมก็ซื้อเต็มใจ
แม่นหั้นแหละ เอามันใส่หีบมาเนาะ
ใส่หีบมานำโลดอู้บ่นี่เบิ่งเครื่อง อันนี้ของผู้ชาย
โอ้ย อยากได้เด้ นี่สิบห้าดอลได้จักโตหนึ่ง
เท่าไหร่สิบ
สอง สาม สี่ ห้า ห้าโตสิบห้าดอลเนาะ ออกอีกครึ่งราคาก็เจ็ดดอลห้าสิบ
อันแล้ว
โอ้ คันสมมุติว่าซื้อไว้ บ่บ่ให้มันออกมาก่อนจั่งสิมาเอา มันสิเซลอยู่บ่วะ
เอาซะ
ฮะ
เอาซะ
เอาบ่
เออเอาเอา
เฮ้ย
ใส่ทันบ่นี่
สำหรับเดือนหนึ่ง เอ่อ ปีหนึ่ง twelve month
เออเอาใส่ใส่เอาไป เพราะว่าเดือนสิบเราก็ได้กะได้กะไว้เดือนสิบ
เนาะ
yeah
คันมันโตใหญ่เดะซั้นมันสินุ่งได้อยู่บ่
เอาไว้ไว้ซะก่อน
จับ วางจับ
you lost you lost
วางจับวาง
lost เท่าไหร่ซิ
เนื้อแต่ว่าเนื้อผ้าบ่คือกัน
เอาตัวนี้ซะนะไปเอาไปซะก่อนคิวดี
เนาะ มีอีกบ่เบิ่งก่อนเด้อ
อ่ะสอบเบิ่ง
เพราะว่าอั่นจักหน่อยเครื่องยามร้อนมันมา
นั่นแหละเพราะว่าอยู่อยู่บ้านเรามันเหมาะสมเครื่องยามร้อนบ่มีอีกแล้วเหมาะสมแต่แค่แบบจะสิมีจับนี่แหละ
แม่นแหละ มันร้อน
yeah เหมาะเหมาะสมนะ
ปีหนึ่งเนาะ สมมุติว่าเราเมือมันก็ได้จักเดือน ห้าเดือน ผ้ามันนิ่มนิ่ม
อืม
อืม
ราคาแท้สิบสี่ดอลบ่แม่นบ่ราคาแท้สิบสี่ดอลนะราคาเซลเด้อ
ราคาแท้สามสิบ อันนี้ราคา on sale
เอาเอาบ่ตัดบ่ได้คิดยากเอาไปเลย
เอาไปเนาะ
อืม
ไปซะ ไป
โอเคไป
จักหน่อยบ่เอาสิเสียใจ
นอนบ่หลับแล้ว
เออ
มันร้อนนี่ครับบ่ต้องเบิ่ง
นี่เนาะ อันนี้มันเครื่องของยามหนาว
ไปย่างผ่าน
ไปไปไป
ยังเบิ่งหลายบ่อนอยู่
โอ้ยอยู่พี่อยู่พี่ พี่ก็มีนะเซลบ่อยู่ทางนี้
แหมมีแต่เครื่องเด็กๆ baby ทั้งนั้น
แล้วเครื่องดี
เครื่อง baby ทั้งนั้น หาย่างซื้อเลยบัดนี้
ไปไปไป
อันนี้นี่ฟากนั้นมันเครื่องวัยเครื่องวัยรุ่นเด้
ใช้
นี่ฟากนี้หน้านี่ทางหน้านี้ เครื่องในนะ เสื้อซ้อน
อ๋อ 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 อันนี้เป็นเสื้อซ้อนของเด็กน้อยเป็นสาวขึ้นใหม่
แม่นแม่น
ดีเนาะบ้านนี้ ขายเครื่องไปตามอายุ
อันเออ
นี่เครื่องคนถือพา
โอเค
โซนนี้เป็นโซนอันน่ะแม่มาน
เบิ่งโซนฝั่งนั้นเครื่องผู้ชายนี่เบิ่งเครื่องผู้ชายนี่
นี่โซนแม่มาน โอ
แบบว่า big and tall ใหญ่สูง
้ ใส่ใส่ไปเบิ่งไอ้เบา
ไว้ให้เบิ่งซื่อ
โอ้
อืม big and tall อันนี้ก็โซนนี่ก็แม่น
ชุดนอนชุดนอนใส่ใส่เข้าไปแล้วบ่ได้นอน
ชุดนอน ลองมึงดูสินะ
นะชุดนี้ใส่แล้วบ่ได้นอนงามงาม
นี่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  งามเนาะ ใส่แล้วมัน
ชุดนี้นุ่งแล้วบ่ได้นอน
เอามันร้อนเหรอ
มันดิ้น โอ้ ชุดอันผู้ชายใหญ่เนาะ
แม่นแล้วนี่นี่นี่
รุ่นเท่าหมีพุ่นเด้นี่
แม่นแหละมันมีโซนของเจ้าต่างหากเด้แบบว่าใหญ่สูงหั้นนะ
โอ้ มันมี
โซนนี้นะ
มันมี on sale เด้นี่
เสื้อก็
อยู่ทางในพู้น
เฮา อันนี้ก็เป็นสลิปของผู้ชาย เครื่องของผู้ชาย อันนี้ก็
โซนกระเป๋า
โซนกระเป๋า
อือฮึ
แว่นตา โอ้ฝั่งนี้มีแต่สลิปเสื้อซ้อน
เออเสื้อของผู้หญิง
ของผู้หญิงทั้งนั้น
โอ้ เด้ๆแว่นตาอ้ายอุ่นมักยี่ห้อใดนี่
อันนี้โซน accessory ของผู้หญิง
โอ
อ่าย่างไปย่างไป
้ แว่บ่ได้หวะ
บ่เป็นหยังอันนี้กระเป๋า
อันนี้โซนกระเป๋า อันนี้เป็นของอันน่ะเครื่องแต่งกายของผู้หญิง
ของ
มันเป็นของปลอม
ของเอ้ซื่อๆของบ่แม่นของแปลว่าคือคำอ่า
เครื่องประดับ
เอ่อประดับคืออ่ามันคำเคลือบเขาเจ้าว่า
นั่นแล้ว ໂອ້ຍ ຢາກຫຸ່ນດີຄືຈັ່ງຊີ້ເດ
ມັນດີເນາະ
ອືມ
ອືມ
ຫຸ່ນແນວນີ້ສິບປີຫຼັງ
ໂຊນແຕ່ແຕ່ລະໂຊນກໍມີໂຊນແບບລຸ້ນກາງ ລຸ້ນຈ່ອຍ
ແມ່ນແລ້ວ ເຄື່ອງອັນນະກໍໄປຕາມອາຍຸເດ້
นั่นล่ะ
ຄົນໄວລຸ້ນ
อยู่ຟາກຊ້າຍຢູ່ຟາກຊ້າຍນີ້ແມ່ນ
ຟາກຊ້າຍມືກໍຈະເປັນເຄື່ອງສຳອາງ
ເຄື່ອງສຳອາງ
ໄວລຸ້ນມັກນີ້ນີ້
ອືມ ເຄື່ອງສຳອາງ
ເຄື່ອງສຳອາງ
Sephora
ຮ້ານດັງຂອງໄວລຸ້ນ
ໄປອອກບໍ່ນີ້ຊິໄປເລາະຕໍ່
ຊິໄປເລາະພຸ້ນ
ຊິເລາະອີກຫວະ
Yes.
ໂອ້
ເຮົາຕັ້ງໃຈມາສະຫຼາຍຊັບນະ
ອ່າ
ຢ່າຟ້າວຊວນເຮົາເມືອນີ້
ຄິດວ່າພໍຄິດວ່າພໍລະ
ມັນຍັງບໍ່ມືດ
ໂອ້ ອອກບ້ານມື້ພັກມື້ດຽວເດ້
ພັກມື້ດຽວຕ້ອງໃຫ້ມັນຄຸ້ມຄ່າ
ຊ່ວຍຈະພັກຫຼາຍມື້
ມັນຍັງບໍ່ມືດ
ບໍ່ມືດບໍ່ເຂົ້າບ້ານບໍ່
ແມ່ນແລ້ວ ອັນນ່າເມຍອ້າຍອຸ່ນນີ້ແມ່ນນັ້ນນະໄປຢຽບໝາມາຢຽບຂຽດເດ້
ໂອ້ຍ
ມັນຍັງບໍ່ມືດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມັນຍັງບໍ່ມືດ ເຮົາຕ້ອງມາໃຈ້ຊະກ່ອນ
ໃຊ່ໃຊ່
ອັນທີ່ມັກນີ້ແມ່ນມັກໃຈ້
ອ່າໄປໄປໃຈ້ເອົາ
ອືມມາເບິ່ງນີ້ ຢູ່ບ້ານນີ້ເນາະ ມັນແມ່ນອັນອີຫຍັງກໍວ່າເຂົາຮ້ອງມັນມັນ challenge ນະ ທີ່ເຮົາມາໃຈ້ເຄື່ອງເອົາຂອງດີເທື່ອແລ້ວນີ້ກໍມາໃຈ້
ເບິ່ງນັກໃຈ້
ເທື່ອແລ້ວນີ້ມາໃຈ້ໄດ້ເສື້ອຫ້າໂຕພຸ້ນນະ
ໃຫ້ແມ່ເຖົ້າອ່ະ
ແມ່ນແລ້ວ
ໂອ້ໄດ້ແຖວນີ້ຫວະ
ແມ່ນແລ້ວ ໂອ້ຍ ນີ້ອັນນີ້ກໍຢາກໄດ້ ມັນຄືບໍ່ມີ label ອ່ະ ນີ້
ນະປ່ອຍແມ່ປ່ອຍອັນນ່າແມ່ບ້ານ ໃຈ້ໃສ່ກ່ອນ
ແມ່ບ້ານ ກ່ອນເດີ້
ພໍແລ້ວບໍ່ໄປມືດແລ້ວເນາະວັນນີ້
ມືດແລ້ວ
ມືດແລ້ວໄປ check out ວັນນີ້ໄປຈ່າຍເງິນ ໄດ້ສອງສາມຢ່າງ
ພໍໄດ້ນອນຫຼັບ
ເອີສອງສາມໄປມາມອງອັນນ່າຈ່າຍເງິນໂອເຄ
Hi, I can help you.
ໂອເຄ
How are you? Doing fine?
ຈ່າຍເງິນກ່ອນເດີ້ບັດນີ້
You're welcome. Here, let me give you the payment. Receipt for that payment.
Alright, thank you.
Thank you. Bye bye.
Bye. Bye bye.
ໄປ
Bye bye bye.
ຄັບຜົມ
ກັບໄປ
ໄປ มองลอยล้อ
แม่นหั้นแหละ
ไปไปเบิ่งดูนี่ทางนอก
ไปก็มืดมาก็มืด
โอเค
มืดแล้วกลับบ้านได้
กลับบ้านได้แล้วบัดนี้
รถเขาอยู่ไสน้อ
โอเคเราจะได้ไว้แค่นี้แหล้วเท่านี้ละบัดนี้นะ
โอเค พี่น้องกลับบ้านก่อนเด้อ ไอ้อุ่นว่าค่ำแล้ว
โอเคบายบาย
ถึงเวลาเมือบ้านแล้ว เมือก็เมือไปซะนะ
โอเคเท่านี้เด้
อ่าๆๆพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
อเจอกันคลิปหน้า โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย